รอบแรกที่ถือว่าประเดิมตู้กาชาแบบ soft ๆไปก่อนมาหน่อยโอ้โหได้แล้ว สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลยแพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชาตามล่าเรนเจอร์ตัวใหม่กันต่อเนื่องจากว่าตัว Cony เนี่ยเป็นลูกรักตัวใหม่ของผมและผมอยากจะได้ทุกๆ ID ของผมเลยไม่ว่าจะเป็น ID รอง ID ไหนก็ตามผมอยากจะได้ Cony เมดมากๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่ ID แรกกันเลยว่าเราจะได้หรือเปล่าสำหรับ ID ชากะ ID นี้บอกได้เลยว่าเราได้ทำการเตรียมตั๋วกาชามาทั้งหมด 45 ใบถ้าไม่พอเดี๋ยวเราจะ run ตั๋วกาชาไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเปิดได้เรนเจอร์ตัวหน้าตู้นั่นเองซึ่งผมบอกได้เลยว่างบในคลิปนี้ถึงแม้เราจะมีจำกัดอยู่ที่300 ใบแต่ว่าแค่300 ใบแค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเรนเจอร์ Cony เมดได้แล้วโอ้โหน้องน่ารักมากๆบอกได้เลยว่าผมจะอวยตัวนี้ไปยาวๆเลยแหละมาลุ้นกันที่5ตัวแรกกันเลยว่าเราจะได้ Cony เมดหรือเปล่าก็มาลุ้นกันที่รอบนี้กันเลยเราจะไม่เสียเวลาหรือว่ารอโอกาสอะไรเราจะกดข้ามเลยเรียบร้อยตัวแรกมาแล้วเอ็งมาทำไมเอ็ดเวิร์ดม้วนหนังผมไม่ต้องการตัวนี้อ่ะมาหน่อยโอ้โหชุดนักเรียนถือว่าเราเพิ่งแบบ soft ๆแล้วกันอะรอบแรกที่ถือว่าประเดิมตู้กาชาแบบ soft ๆไปก่อนมาหน่อยโอ้โหได้แล้วนี่แหละโอ้โห ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ Cony แต่เป็นแซลลี่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวใหม่ในเดือนนี้และเราจะมารีวิวกันด้วยนั่นเองซึ่งตัวนี้บอกได้เลยว่าผมยังไม่เคยเปิดได้เลยเพิ่งมาได้ ID นี้ ID แรกถือว่าดีใจมากๆเอาล่ะได้เห็นคลิปรีวิวแน่นอนสำหรับเจ้าตัวของแซลลี่พาเฟ่ แต่ว่าเจ้าตัวของแซลลี่เนี่ยยังไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการตัวที่ผมต้องการคือ Cony เท่านั้นมาลุ้นกันต่อละกันมาหน่อยโอ้โหกรรมการแจกใบเหลืองแดนมาทำไม ไอหัวกลมเนี่ยผมไม่ต้องการมาหน่อยโอ้โห Cony จริงด้วยแต่เป็น Cony เทพีวีนัสขอ Cony ชุด maid ได้ปะล่ะชุด maid โอ้โห ยังจะให้กิโมโนมาอีก หลังจากที่ผมเปิดได้ Cony 2ตัวเนี่ยตัวที่3เนี่ยมันต้องใช่แล้วแหละชุด maid มาหน่อยโอ้โหไม่ใช่พเนจรมา10ตัวสุดท้ายขอให้ได้ขอให้โดนเถอะโอ้โห พี่บาดอนน่าลีอา มา5ตัวสุดท้ายขอคมๆรูปคมหน่อยละกันผมจะหมุนวนที่ปากกบ3ครั้งและหลังจากนั้นก็กดเปิดมาหน่อยโอ้โห ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวนั้นแต่เป็นสาวน้อยโรงแรม เรียบร้อยแล้ว ID นี้เป็นสายการบินแบบเต็มตัวได้แล้วแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องไปดูที่กบในคลังของ ID นี้ก่อนว่าผมมีกบพอหรือเปล่าถ้ามีพร้อมบอกได้เลยว่า ID นี้พร้อมที่จะไปลีกตำนานแน่นอนเพราะว่าเกียร์ก็พร้อมเรนเจอร์ก็พร้อมแถมยังไม่พอได้ Cony เจ้าสาวมาอีกโอ้โหอะไรมันจะแบบอวยขนาดนี้เอาล่ะในเมื่อเราเปิดไม่ได้เดี๋ยวเราก็ต้องไปลุ้นกันต่อละกัน มาอยู่กันที่ ID Alice ID Alice คือ ID ที่เปิดแสงมืดไม่ค่อยได้เลยบอกตรงๆว่าผมเกลือมานานมากๆเกลือถึงขั้นที่ผมต้องไปปั้นย้อนหลังเจ้าตัวของไก่ทองอ่ะคิดดูรอบนี้ผมต้องการมากๆสำหรับเจ้าตัวของ Cony ชุด maid บอกได้เลยว่าเป็นตัวอวยของผมมันต้องอยู่ทุกๆ ID ของผมแน่นอนมาหน่อยชุด maid ขอคมๆชุด maid มาหน่อยโอ้โห โรบินฮูดจะมาทำไมเองอะไม่ต้องการโอ้โหฟลอเรนติโนโอ้โหเพลงเวียดนามดังขึ้นมาในหัวผมเลยแบบนี้อะมาหน่อยจังหวะนี้ Cony maid Cony maid Cony maid โอ้โห หัวหน้ากะลาสีเรือฮัน เดี๋ยวผมจะลองไม่พูดอะไรนะแล้วผมจะลองกดข้ามเลยจะได้ไหมนี่ไงเทพยุทธโอ้โหยังจะตามมาหลอกหลอนอีกมาหน่อย5ตัวคมๆผู้บัญชาการตอนนี้เหลือประมาณ4ครั้งสุดท้ายจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีแล้วกันคือมันออกยากจริงแหละรอบนี้ ตั้งแต่ที่เราเปิดได้เนี่ยเราก็ได้แค่แซลลี่ตัวเดียวเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นคือเป็นตัวเกลือหมดเลยมาไม่หวังแล้วละ5ตัวสุดท้ายไม่ได้ก็ต้องเปิดรัวๆโอ้โหนี่ไงผ้าคลุมชมพู เอาละเรามาอยู่กันที่ ID ป้ายแดงฝันร้ายของป้อมฟนุข้ามเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เจ้าตัวของ Cony หรือเปล่าซึ่งผมบอกได้เลยว่าหน้าต่างทีมของผมเนี่ยได้ทำการจัดทีม Cony ไปถึง2ตัวแบบนี้แล้วตัวต่อไปที่อยากจะได้เนี่ยยังไงก็ต้องเป็น Cony maid อยู่แล้วแหละมาหน่อยจะได้เป็นคู่หู maid ID น้องเลมลูกรักของผมมาหน่อยโอ้โหมาอีกแล้วพาเฟ่โซดา คืออะไรเนี่ยคือผมได้ ID นั้นแล้วแต่ดันได้ ID นี้อีกขอเป็นลุงเคก็ได้อะตัวนี้ได้มาก็ไม่เป็นไรถือว่าได้ทำคลิปรีวิวแล้วกันสำหรับเจ้าตัวของพาเฟ่โซดาซัลลี่ ไปกันต่อเลยดีกว่าเพราะว่าตัวที่เราต้องการเนี่ยยังไม่ออกเลยมาหน่อยโอ้โหแม่มดโคนี่ขอโคนี่ชุด maid ได้ปะล่ะชุด maid อะโอ้โหเล่าปี่ มาเป็นยุคสามก๊กเลยผมไม่ต้องการมาหน่อยโอ้โหเรือเป็ดมาทำไมน้องพี่ต้องการโอ้โหพี่ต้องการชุด maid ชงกาแฟก็ชงกาแฟเถอะแต่ผมต้องการ maid อะชงกาแฟมาแล้วต้อง maid ต้องมาแล้วไหมโอ้โหฮิเมะเอามาทำไม10ตัวสุดท้ายขอคมๆชุด maid หน่อยโอ้โหไม่ใช่อันนี้ชุดแม่มด5ตัวสุดท้ายมาหน่อยโอ้โหพี่โก้ริมหาดจบเลย ดูเหมือนว่าผมต้องใช้สูตรแล้วแหละหลังจากที่เราเปิดมาเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้สูตรเลยสักครั้งรอบนี้ขอใช้สูตรหน่อยสูตรของผมคือการกดยกเลิกจนกว่าผมจะพอใจก็คือกดยกเลิกทั้งหมด5ครั้งและครั้งที่6เนี่ยให้เรากดตกลงไปเลยและหลังจากนั้นให้ตัวของเลียวนาร์ดเนี่ยมันปล่อยลูกบอลทองๆออกมาหรือลูกกาชาเนี่ยและให้มันเปิดเองเรามาลุ้นกันว่าจะได้โคนี่ maid หรือเปล่าถ้าได้เอาไปใช้โอ้โหไม่ใช่นี่มันสาวน้อยคีย์บอร์ดโอ้โห มันก็ออกจริงด้วยแต่เป็นคนละโคนี่อ่ะมาหน่อยโอ้โห หัวแดงอลิสมาหน่อยโอ้โหมาร์ชเมลโล่บาวแต่ละตัวที่ผมได้เนี่ยเอาไปย่อยทิ้งยังไม่คุ้มเลยอ่ะโอ้โห ฝันร้ายห้องทดลองมาแล้วมาหน่อยโอ้โหบรรคัดฝันร้ายห้องทดลองทั้งหลายไม่ต้องการมาหน่อยโอ้โหโคนี่วันหยุดฤดูร้อน มันต้องมาแล้วไหมชุด maid อ่ะไม่ใช่ชุดแบบหน้าร้อนมันต้องชุด maid สิชุด maid เท่านั้นโอ้โห ชุดบัลเล่ชุด maid อะชุด maid โอ้โหชุดศิลปะป้องกันตัวมา5ตัวสุดท้ายขอคมๆแล้วผมจะพอใจเลยมาหน่อยโอ้โหนี่ไงคมไหมคมไหมล่ะครูฝึกทหารอะเอาละผมว่าเราเปิดมาเนี่ยมันก็เยอะแล้วแต่ถ้ามันยังไม่ได้เนี่ยผมว่าผมน่าจะต้องพอแต่ระดับผมแล้วต้องไปให้สุดก่อนถ้าไม่สุดไม่ใช่ผมไปกันต่อเอาละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อที่ ID โทวะเซซึนะละกันบอกได้เลยว่า ID นี้ผมก็ต้องการชุด maid เหมือนกันในงบที่เราเตรียมมาก็เหมือนเดิมเลยก็45ใบแต่ว่า45ใบของ ID นี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าผมจะเสกให้เป็นโคนี่ maid ให้ได้คอยดูมาหน่อยโคนี่ maid โอ้โหโคนี่ maid มาหน่อยอย่าเขินอย่าเขินผมเลยโคนี่ maid โอ้โห ผมว่าต้องแวะพักถอนหายใจสักครู่แล้วก็กดเปิดแล้วแหละโอ้โหตกใจหมดนึกว่าโคนี่ maid ที่ไหนได้มิโกะ ไม่ต้องการมาหน่อยโอ้โหปุโรหิตขอหน่อยเถอะผมขอหน่อยได้ไหมนอกจากพาเฟ่อะผมอยากจะได้โคนี่ maid กับลุงเคโอ้โหอย่างน้อยถ้าได้ลุงเคอะผมว่าผมน่าจะดีใจมากกว่าอีกได้ตัวพวกนี้ผมแทบไม่ได้ใช้เลยอะฝันร้ายห้องทดลองเนี่ยไม่ได้ใช้โอ้โหเรียบร้อยเลยดีนี้ หมดอย่างเร็วเลยตั๋วกาชาที่ผมเก็บมา ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่ผิดพลาดแหละ เพราะว่าตั้งแต่ที่เราเปิดมาเนี่ยมันออกแต่พาเฟ่ซึ่งมันเพิ่มโอกาสทั้งคู่ ผมย้ำอีกครั้งว่ามันเพิ่มทั้งคู่นะ GM แต่ทำไมไม่ให้ผมล่ะ Conyเมดอะมา40 ตั๋วสุดท้ายนี้ขอให้ได้เถอะ โอ้โห นึกว่าจะได้ประหยัดงบที่ไหนได้ ต้องเปิดต่อแบบยาวๆด้วยแบบนี้อะมาหน่อย โอ้โห บุตรชายมังกร เอาละจังหวะนี้ผมต้องเกิดมาหน่อย โอ้โห มนุษย์ต่างดาว เอาละ ผมว่ามันเริ่มที่จะเข้าเนื้อมากเกินไปแล้ว ถ้าเราเปิดต่อเนี่ยมีหวังเราเจ๊งแน่นอนแหละ ผมว่าเราไม่น่าจะเปิดได้แล้วไหมสำหรับ Conyเมดอะโอ้โห5ตัวสุดท้าย รูปคมหน่อยได้ไหมมาหน่อย โอ้โห ดีเลอร์แซลลี่จบเลย นี่ก็ชุด maid เหมือนกันแต่คนละแบบอะโอ้โห เรียบร้อยอะเอาเป็นว่าคลิปนี้ของเราตั้งแต่ที่เราเปิดมาเนี่ยไม่ได้ตัวแบบ ตัวที่ผมต้องการเลยเอาง่ายๆคือผมอยากจะได้ Conyเมดแต่ผมไม่ได้เลยงบที่เราเปิดไปน่าจะเกือบ300ใบอะผมตีไปเลย300ใบไม่ได้ Conyเมดแต่ได้เจ้าตัวของแซลลี่ที่เป็นพาเฟ่เนี่ยมา2ตัวผมว่ามันก็อยู่ในขั้นที่แบบอยู่ในเกณฑ์ที่แบบปานกลางแล้วกันก็ไม่ได้เกลือแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะแต่ก็ถือว่าเปิดได้ละกันส่วนใครที่ยังตามล่าเรนเจอร์และก็ยังตามล่าเกียร์อยู่เนี่ยอยากจะเติมแบบงบประหยัดมากๆผมขอแนะนำเป็นร้านเจนะพันค้า Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่า6ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจนะพันค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป LD Cloud เนี่ยอยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจนะพันค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาเปิดกาชาประมาณนี้ละกันเดี๋ยวถ้าเรามีตั๋วกาชาอีกเราจะมาเปิดกันต่อแน่นอนตัวที่ผมต้องการยังไงก็ต้องเป็นตัวของ Cony อยู่แล้วถ้าผมไม่ได้ทุก ID มีหวังผมเติมถลุงเติมแบบกันหน่ำแน่นอนน่ะแต่ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันค่อยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ